สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาผัดกะหล่ำใส่หมูเนาะ แต่ผัดหื้อป้าป้าอีกอะ บ่ใส่หมูก็บ่ได้เนาะ เปิ้นชอบกิ๋น ไปเจ้า เฮาไปผัดกั๋นเนาะ เจ้า เอาน้ำมันใส่เลย กระเทียมใส่พอดีเนาะ สองสามกีบน้อยๆ เจ้า ผัดใส่หมูสามจั้นเนาะ โอ้ บ่ได้เอาอันนั้นมาบัง ลืมไปเหรอ บ่ได้เอาถอย เอาอันอลูมิเนียมมาบังเนาะ ลืมไปแต๊ เดี๋ยวได้มาเช็ดฝาผนังเข้ามากั๋นเนี่ย อยู่ตังหลังนี่แล้วเลย นี่เนาะ บ่ได้เอามาบังเนี่ย เออ ป้าป้าชอบเขาแล้วกั๋นเนี่ย มันเนี่ย ผัดกะหล่ำใส่หมูสามชั้น มาเน่อเจ้า ปี้ป้าน้าอาลูกหลาน หม้อนี่อร่อยแน่ๆ ใส่สามจั้นเนี่ย ถ้าไผเข้ามาแล้วกิ๋นบ่ได้ก็อั้นขอโต้ษตวยนะเจ้า <laughs> ใส่หมูอีกอะ ใส่หมู ใส่หมู จะแก๋งสักวันก่อน แก๋งกะหล่ำเนี่ย แก๋งบ้านๆ อร่อยดี แก๋งหื้อจิ๊นงัวเจ้า อร่อย ซอยหมูชิ้นใหญ่อย่างเงี้ย อ๋อ โอ้ น้ำมันมันออกนี่เหรอ ก็เดี๋ยวเอาน้ำมันมันออกสักหน่อยดีจ้ะ น้ำมันเยอะหรือเปล่า กี้ก็ลืมไปเนาะ จืนเอาน้ำมันมันออกสักหน่อยก่อนเจ้า ก็ได้หินน้ำมันออกเนี่ย เตรียมถ้วยมาไว้ใก้ๆ นี่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวก็ยกกระทะออกมา หินน้ำมันออกจ้ะ เหี่ยงเอาน้ำมันออก เรียบร้อยเจ้า เอาออกหมดเลย น้ำมันหมูนี่เวลาเอาไปใส่ผัดผักอย่างอื่นอร่อยนะ ขอเอาซอสหอยใส่น้อยหนึ่งจ้ะ มันน้อยละโก้ละ ซอสหอยนี่มันบักเค็ม มันอร่อยดิ ทานเตาแก๊สที่มันใกล้จะหมดแล้วเนาะ แดงๆอันซื้อมาหันละ แต่บ่ได้เปลี่ยนบ่ได้ เตาแก๊สก็ใช้ทาน เวลามันหมูเนี่ยเจ้าหมูสามชั้นมันเยอะๆทอดให้มันแห้งๆเหียหน่อย เวลาน้ำมันมันออกแล้วก็เอาน้ำมันมันออกอีกอะ เอาซีอิ๊วขาวใส่ไปนิดนึง ใส่เยอะมันได้เจ้ามันจะเค็มเนาะ แต่ป้าดาวนี่จะเน้นทั้งซอสหอยมากกว่า ทอดหมูให้มันกรอบๆหน่อยเจ้า อร่อย แต่ถ้าเขาอันสไลด์บางๆนั่นบ่ต้องกรอบก็ได้อะ ชิมดูได้เจ้าเพราะว่าเขาทำกินเองเนาะ เครื่องปรุงป้าดาวมันเน้นนักเนาะ ชอบไผชอบมันนี่เนาะ โอ้ ได้ใส่ซอสหอยกับซีอิ๊วขาว ใจ๊ได้ละเจ้า อยู่เมืองนอกไง <laughs> รสดีป้าดาวก็มีแล้ว แต่ป้าดาวบ่ใส่ มันเยอะแล้วเนาะ โรยพริกไทย ผงชูรส ทำง่ายๆ เจ้า ทำแบบบ้านๆ ขะล่ม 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 อร่อย ทำแบบนี้นะ ป้าป้ากิ๋นสองจานนะนี่ เดี๋ยวป้าดาวจะตักเอาน้อย ตักเอาผักอีกอะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ผัดกะหล่ำใส่หมูสามจั้นเนาะ ทอดหมูหื้อมันแฮมๆ อย่างน้อย เดี๋ยวทำน้ำมันมันออก ป้าดาวก็จะเอาออก อย่างกับป้าดาวนี่เองอะ ทำกั๋นดูเนาะ ง่ายๆ ทีแรกป้าดาวก็จะใส่เกลือ ผัดกะหล่ำใส่เกลือ แต่ป้าป้าว่าใส่หมู ก็เลยเอาหมูสามจั้นหื้อเปิ้นเองอะ แต่เฮาเอาไปทอดหื้อมันแฮมๆ เหนะ มันก็บ่เป๋นอย่างนี้ก่ะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามป้าดาวด้วยเน้อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณปี้ป้าน้าอาทุกคนเจ้า ขอบคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ